ดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักตอนนี้ก็จะมาแนะนำเมนูปลากระพง ทอด ยำมะม่วงสุกนะครับตอนนี้ก็ทอดอยู่นะครับตอนนี้พอดีทอดเสร็จแล้วก็เตรียมจาน เตรียมจานเสร็จแล้วก็มา เอามาตกแต่งนะครับผม แล้วก็มียำมะม่วงแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็วางปลาลงไป วางปลาลงไปที่เราเตรียมไว้แล้วครับแล้วก็มีเนื้อปลาที่เราทอดไว้นะครับ ทอดไว้แล้วก็เรียงจัดสรรให้มันสวยงามครับผม หางปลากระพงก็จะชี้ ฟ้าหน่อยนะครับเพราะว่าทำให้มันสวยครับผม เรียงอัดเข้าไปให้เต็มเลยนะครับแต่อย่าไปกดแรงนะครับหางปลามันจะหัก นี่เรียงเข้าไปครับผม
แมงสองอ่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วครับแล้วก็เอา ผักตกแต่งนะครับ ตกแต่งตรงเนื้อปลาที่เราทอดให้มันกรอบ ปลานี่นี่ก็คือปลากระพงยำมะม่วงสุกครับผม เสร็จแล้วครับ สวยไหมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ